แอนมิชัยสกอตเทปแคมเบลไทยแลนด์ <laughs> เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาในธีมของ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาในธีมของ Miss Universe Thailand ซึ่งน้องแอน เอ้ยไม่ใช่แอนวิชัยนะคะแอนชิลีแอนชิลีเรามาเชียร์น้องแอนกันนะคะ MadamPam ก็เลยมาแต่งในโทนของน้องแอนชิลีนะคะเรามาดูกันว่าน้องแอนจะมงไหมวันนี้มาร่วมเชียร์และให้พลังงานบวกกันนะคะความสวยของเราอยู่ที่ตัวเราเองค่ะ Real Size Beauty ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งเป็นน้องแอนชิลีแอนชิลี <laughs> สกอตแคมเมดวันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันประกวดจริงแล้วซึ่งถ้าออกอากาศเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ว่าน้องแอนอาจจะทำหน้าที่ของหญิงไทยนะคะเรียบร้อยแล้วเฮ้ยได้ไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งเพราะเราอัดเนี่ยวันอาทิตย์ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นภาพถ่ายกดติดชะนีแมว <laughs> แมวชะนีติดสกอตเทปไปก่อนค่ะ1แพ็ค300 บาทของดีมีอยู่จริงตื่นมาตาบวมขนาดไหนก็ไปต่อได้นะถามว่าไปต่อได้ยังไงคะตาเนี่ยหายบวมค่ะแต่หน้ากลัวยังไม่ตื่น <laughs> เราก็จะมาใช้รองพื้นนะคะเบอร์ไบรท์ของรันทาให้ทั่วใบหน้าเพราะตอนนี้เนี่ยตื่นมาเนี่ยหน้ากูยังไม่ได้ล้างเลยอ่ะไม่ใช่ตอนนี้เนี่ยหน้าก็จะบวมๆย้วยๆนิดหนึ่งถึงจะบวมถึงจะย้วยยังไงแต่ความสวยมันก็ต้องมาคู่กันนะเธอก็แต่งหน้าไปก่อนค่ะไม่ต้องกลัวเข้มนะคะเพราะเดี๋ยวอะไรคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อ่อน <laughs> นี่แต่งหน้าตอนตี 2ถามไปไหนอ๋อเดี๋ยวไปทำงานนะคะก็ทำคลิปไปก่อนอะไรอย่างนี้วันนี้เนี่ยเป็นวันหนึ่งที่น้อยใจแหละเรื่องของเรื่องอ่ะแล้วเราก็เข้าใจน้องเขาดีว่าการโดนทักว่าอ้วนโดนทักว่าเป็นหมูโดนทักว่าไม่สวยเราไปดูไลฟ์สดอะแม่ปุ้ยเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่ามีคนมาด่าใน inbox ถึงขนาดด่าอีหมูอีอ้วนอีไม่สวยอย่างเงี้ยพี่จะบอกว่ากูโดนมาก่อนค่ะ <laughs> เรามาเชียร์สาวไทยกันต่อนะคะซึ่งมาในคอนเซ็ปต์ปีนี้เนี่ยก็คือ Real Size Beauty อ่ะทารองพื้นไปนี่นะคะพับเนี่ยดีมากเลยถ้าใครจะซื้อนะติดต่อมาค่ะอันละ150คือดีงามพระราม8เนี่ยทาแล้วสวย จึง เรามาใช้แป้งฝุ่นของกิฟฟารีนนะคะซึ่งเอาตรงๆใช้นานแล้วแต่ไม่เคยบอกใครเพราะอะไรคะเขาไม่สปอนเซอร์ <laughs> แต่ตอนนี้พูดได้เพราะอะไรอ่ะมาสปอนแล้วจ้ะ <laughs> อ่ะกดกดกดไปนะคะทั่วใบหน้าเลยด้วยพับแป้งฝุ่นนะคะควรแยกกันอันนี้ก็150เหมือนกันถ้าใครอยากได้ทักมา1คู่300 บาทนะคะค่าจัดส่ง50 บาทค่ะ ไม่ว่าเราจะรูปลักษณ์เป็นยังไงหน้าตาเป็นแบบไหนหุ่นอ้วนหุ่นผอมยังไง MadamPam ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนสวยแต่บังเอิญว่ามีผัวเลยสวยมาก <laughs> เรามาใช้แปรง6ชิ้น900 บาทนะคะเรามาใช้นะคะแปรงไฮไลท์นะคะซึ่งใครก็แล้วแต่ที่กำลังตามหาอยู่เนี่ยแพมจะบอกว่ามันดีมันใช้ดีเราเอาของที่แบบว่ามีเนี่ย6ชิ้นนี่สวยระดับจักรวาลถามว่าน้องแอนใช้เหรอเปล่าMadamPamใช้ <laughs> ก็ใช้มาเรื่อยๆเราเอาของดีที่สุดเนี่ยมาใช้อันนี้เป็นพู่กันไฮไลท์นะคะมาทาแป้งใต้ตาเพราะตอนนี้เนี่ยใต้ตาโบมากโบยิ่งกว่าจิมอีกค่ะถามว่าเพราะอะไรก็ช่วงนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะอ่ะสำหรับใครที่หน้าใหญ่นะคะดูอยู่นะคะตอนนี้อ่ะดูปากค่ะ หน้าเราก็จะเขียวๆช้ำๆหน่อยช่วงนี้นะคะเพราะว่าเพิ่งไปทำ Ulthera มาโอ้แต่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองหน้าเราก็จะเรียวนะคะอ่ะ shading เป็นกรอบหน้าไปก่อนเพราะว่าน้องแอนคนหน้าเล็กเท่าฝ่ามือนะคะแต่ตัวใหญ่น่าจะเท่าMadamPam <laughs> แต่ถามว่าน้องเขาเนี่ยเป็น real size จริงๆนะเพราะน้องเนี่ยเอาตรงๆนะพี่หมอโทนี่เนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้แล้วสปอนเซอร์เนี่ยก็จะแบบว่ามีหน้าที่ช่วยสลายไขมันหรือว่า fat หรือว่าอะไรต่างๆตามร่างกายที่ไม่ firm ไม่กระชับน้องไม่ทำค่ะน้องมาถึงปุ๊บก็มาแค่ดูแลผิวพรรณไปแบบ origi มากนะคะบอกพี่หมอว่าพี่หมอทำนั่นทำนี่ให้น้องไหมอะไรอย่างเงี้ยน้องบอกไม่เอาค่ะน้องบอกโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นเขากลัวไม่สวยน้องบอก real เลย real time เลยจริงๆนะคะน้องก็คือเป็นหนึ่งในกระแสคนที่เขาก็สวยในรูปแบบของเขาซึ่งMadamPamเองเนี่ยก็มีความสวยเป็นมาตรฐานของตัวเองอยู่แล้วซึ่งหมายความว่าอะไรคะแอนจมูกกูต้องมีนั่นคือสวยนะคะ <laughs> มีดั้งต้องกับอะไรคะต้องกับสวยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวคนชอบเข้าใจว่ากูหายใจจากผิวหนังอะไรอย่างนี้นะคะเรามาใช้ฝุ่นปัดคิ้วซึ่งจะใช้พู่กันปัดกันถามว่าทำไมวันนี้เราไม่ใช้ดินสอการที่ใช้ดินสอเนี่ยมันก็ช่วยทำให้คมในระดับหนึ่งแต่วันนี้เนี่ยเราจะเอาแบบว่าฟุ้งๆนิดนึงเพราะเราเป็นคนไม่มีคิ้วใช้สีน้ำตาลวาดไปค่ะแต่เอาตรงๆนะผู้หญิงทุกคนเนี่ยควรภูมิใจนะที่ได้เกิดมาเป็นผู้หญิงเพราะว่าแพมเองเนี่ยก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นผู้หญิงตั้งแต่เด็กการที่แม่ไม่ให้มาตั้งแต่กำเนิดเนี่ยเราก็ต้องดิ้นรนหาเองส่วนผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยได้มาจากแม่แล้วได้รับความภาคภูมิใจเราควรภูมิใจนะคะไม่ว่าเราจะเกิดมาในรูปแบบไหนก็ตามสิ่งแรกที่เราจะต้องอยู่กับมันให้ได้ก็คือความเป็นตัวของเราเองถ้าเกิดว่าเราไม่รับตัวเองไม่รักตัวเองเนี่ยแพมก็จะบอกว่าเราก็จะอยู่กับชีวิตตัวเองอย่างไม่มีความสุขเนาะเหมือนกับตอนนั้นนะแพมก็นั่งเก็บกดไงไม่ใช่ว่าอยากมีผัวอย่างเดียวก็อยากจะสวยอยากจะแบบว่าโอ้ใส่กระโปรงอยากใส่ส้นสูงอยากแต่งหน้าอยากมีหนุ่มนมอะไรอย่างนี้ไง ดังนั้นเนี่ยจงภูมิใจในตัวเองกันค่ะไม่ว่าคุณจะเกิดมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่แพมก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองสวยจนมีแฟนคลับมาชมว่าเราสวยแล้วก็รับความเป็นเราได้เราก็เลยรู้สึกว่ามัน happy นะคะท่านผู้ชมขาเอาเป็นว่าจงภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นแล้วเอาความมั่นใจของเราตรงนั้นน่ะมาช่วยดึงดูดความรู้สึกดีๆส่งต่อกันไม่ดีกว่าเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เนี่ยเราก็มาอวยยศน้องแอนชิลีสก็อตแคมิสนะคะใช้ดินสอเขียนขอบตาของแม็กสีดำนะคะช่างทางแบบว่าอเมริกาเนี่ยเขาจะใช้กันแบบตาดำอะไรประมาณนี้นะคะจะได้คมคม shine on stage อะไรก็ว่าไปเมื่อวันก่อนเนี่ยดูนางงามเกาหลีเนี่ยเขาก็จะเน้นความเงาของเขานะเขาก็มีความมั่นใจของเขาเงาคือสวยก็ปล่อยเข้าไปอย่าไป <laughs> อันนี้คือโจทย์หลักนะคะคืออยาก เราทาไปนะคะขอบตาดำๆเหมาะสำหรับคนตาชั้นเดียวหรือคนตาเล็กนะคะเต็มเบ้าตานะคะอันนี้เป็นกะโหลกตาอย่างนี้เลยซึ่งมันทำให้เทคนิคนี้เนี่ยเป็นที่นิยมนะของแบบว่าอเมริกาต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาจะชอบแบบถมตาดำไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะแต่งไปก่อนน่าจะอ่อนเองน้องก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมั่นใจในรูปลักษณ์ของตัวเองอะ happy นะจริงๆเนี่ยตอนประกวดเราไม่ได้เชียร์น้องหรอกสาบานได้ถ้าใครดูที่แพมไปดูมิสยูนิเวิร์สเนี่ยแพมเชียร์ทารีน่านะคะแล้วก็ฝากถึงคุณแม่แล้วก็พี่น้องทั้งหลายที่เป็นแฟนคลับของ MadamPam เนี่ยเรารู้สึกดีนะตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองหรอกแต่แฟนคลับเราอะมองเราขาดว่าเราสวยแล้วน่ารักก็คือง่ายๆคือรักในความที่เป็น MadamPam เนี่ยแหละแพมเลยถึงมั่นใจในทุกวันนี้นะคะแต่ถ้าใครที่กำลังไม่มั่นใจอย่างเงี้ยแพมขออนุญาตว่า เธอก็สวยนะสวยในรูปแบบของเรานะอยากจะสวยอย่างนั้นอยากจะสวยอย่างนี้คือแพมเนี่ยแต่งหน้าไงชอบแต่งหน้าเราก็แต่งหน้าทุกวันฉันอยากสวยแบบอย่างเงี้ยฉันก็มีมาตรฐานของฉันดังนั้นใครที่มาด่า MadamPam บอกว่าไม่สวยมึงทำให้ได้เท่ากูก่อนนะคะหมายถึงความพยายามอะค่ะตื่นมาแต่งหน้าตี 2แล้วมึงออกไปทำงานให้ได้เถอะ วันนี้นะคะเราใช้ Eyeshadow ของ Revolution ค่ะซึ่งเป็นแบรนด์ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศอันนี้ก็ดีนะแพมชอบสีมันสวยแล้วก็โอเคมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาใช้นะคะพู่กันที่อยู่ในเซตเนี่ยแหละทาไป blend ไปนะคะใช้สีน้ำตาลแดงๆค่ะทาไปอย่างนี้ซึ่งเราจะบอกว่า trick ของช่างแต่งหน้าต่างประเทศอ่ะคือ matte จริงๆ matte เลยไม่มีความเงาเจือปนทาทับไปแล้วก็ blend ให้สีเข้ากันนะคะให้ฟุ้งหลายคนก็บอกอยากสวยเหมือน MadamPam จังเลยค่ะอยากสวยอยากสวยนะคะแต่บางคนก็บอกอุ๊ยอี MadamPam หนูสวยก็ไม่สวยแต่งหน้าก็เข้มเฮ้ยแต่เอาตรงๆนะเราภูมิใจมากกว่านะที่เรารู้สึกว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะแต่งหน้าก็อย่างนี้นี่แหละค่ะเฮ้ยหลายคนก็บอกว่ากลัวหนาอย่างนั้นอย่างนี้นะคะก็เป็นเรื่องของมึงนะคะกูจะหนาของกูเนี่ยอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> เราใช้สีน้ำตาลที่เข้มมากว่าระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ blend สีค่ะให้ฟุ้งเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เนี่ยเราระเบิดเบ้าตาแล้วนะตาเราก็จะดูโตขึ้น ถามว่าสวยไหมสวยไม่สวยไม่รู้แต่ที่รู้ๆเนี่ยออกมาแล้วก็ไปวัดไปวาได้นะคะแต่ถ้าทาดำเกินเนี่ยมันก็จะเป็นผี <laughs> ดังนั้นมันต้องมีสีส้มสีน้ำตาลมาเบรกนิดนึงดู ให้ได้อย่างนี้สิหลายคนบอกกลัวตาดุกลัวตาดุกลัวไม่สวยมึงกลัวไม่สวยก่อนที่จะตาดุนะคะเรารู้สึกดีนะเมื่อวานเราไปแต่งหน้าน้องเขาบอกว่าได้เทคนิคการแต่งหน้ามาจาก MadamPam เยอะมากตอนนี้เนี่ยจากน้องเนี่ยเป็นช่างเสริมสวยธรรมดามาเป็นช่างทำผมช่างแต่งหน้าอะไรด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยไปเจอในงานเนี่ยน้องเขาบอกเรารู้สึกดีนะน้องทั้งสองคนเนี่ยคือน่ารักมากตรงที่ว่าเฮ้ยพี่แพมคะหนูมีพี่แพมเป็นไอดอลเลยอ่ะหนูแต่งงูงูปลาปลาของหนูเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยหนูได้แบบว่าแต่งหน้าเจ้าสาวแต่งหน้าญาติเจ้าสาวมันก็เป็นรายได้เสริมเฮ้ยโคตรดีใจเลยคุณค่ะหลายคนบอกแต่งหน้าไม่สวยแล้วแพมมานั่งนอยนั่งซีเรียสนั่งท้ออยู่อ่ะแต่มีคนกลุ่มหนึ่งเขาได้วิชาความรู้ไปจากแพมแล้วมีสัมมาอาชีพเพิ่มขึ้นในช่วงโควิดอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีนะ happy นะอันนี้เนี่ยคือพอบอกอย่างเงี้ยแพมโคตรภูมิใจเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณจริงๆนะคะที่คอยติดตามและสิ่งที่แพมทำได้ประโยชน์นะคะขอบคุณค่ะ ใช้ดินสออายไลเนอร์นะคะที่เป็นแบบน้ำหรือเป็นเจลหรือเขียนหางตา Foxy Eye มาเลยนะคะMadamPamคะแล้วถ้าเกิดว่าMadamPamมั่นใจจริงๆจะลดน้ำหนักทำไมนะคะกูจะบอกว่าลดน้ำหนักเพราะกลัวเข่าเสื่อมนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยเพื่อนMadamPamเนี่ยก็เริ่มเข่าเสื่อมกันแล้วนะคะเป็นนางงามพันโรค <laughs> ร้อยโรคก็ลดน้ำหนักบ้างอะไรบ้างเพื่อที่ว่าให้ร่างกายเราสุขภาพแข็งแรงแต่ถามหน่อยไหมก็หน่อยแหละเพราะมีคนบูลลี่ว่าอ้วนอะไรอย่างนี้ไงซึ่งน้องแอนเองเนี่ยก็น่าจะโดนบูลลี่มาหนักแหละตอนอยู่อเมริกาหรือว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าแบบน้ำหนักตัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเนี่ยก็โดนทักอยู่บ่อยๆทักจนกูแบบว่า ไม่มีอะไรจะทักกันแล้วใช่ไหมคะไปเดินตลาดนัดคุณป้าถามว่าหนูขอโทษนะอ้วนขึ้นหรือเปล่าหนูก็เลยบอกว่าป้าคะหนูอ้วนอย่างนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะตอนนี้จะขึ้นปีใหม่หนูก็ยังอ้วนเหมือนเดิม <laughs> เรามาใช้สีดำสีเป็นสีเนื้อ matte เนี่ยแหละเราจะทำเป็น Foxy Eye ตาเฉียวๆนิดหนึ่งเพราะเห็นน้องเขาทาตาเฉียวแล้วก็สวยดีนะคะสวยๆไม่ได้แดกแปลกๆเนี่ยผัวกูชอบ <laughs> แตะไปอย่างนี้เน้นหางนะคะแล้วก็เฉียวขึ้นมานิดนึง เราก็จะได้ Foxy Eye ฉ่ำๆแล้วพอเวลาเนี่ยเกลี่ยเนี่ยก็จะใช้พู่กันนันเดิมนะคะหัวฟุ้งเนี่ยที่อยู่ในเซ็ต6ชิ้น900 บาทที่เราขายเนี่ยแหละค่ะขยี้ไปเลยเอาตรงๆนะปีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าความ real you ความธรรมชาติอะไรเงี้ยต้องยกให้แอนแหละแอนเขาแบบว่าว้าวในจุดของเขาอ่ะเขามีความมั่นใจเขามีความสวยอ่ะควรภูมิใจนะคะซึ่งเป็นตัวแทนประเทศไทยไม่ว่าใครจะไปก็แล้วแต่อีMadamPamเชียร์สุดใจค่ะกูหมดไปเป็นแสนค่ะกับนางงามเนี่ยทุ่มสุดตัวเพราะอะไรฉันอยากเป็นนางงามทุกวัน ใช้สีทองค่ะแตะไปค่ะที่หัวตาเอาตรงๆนะแพมก็โดนบูลลี่จนไม่มีความสุขนะในใจของแพมอะแพมก็มองแหละว่าคนสวยคือคนผอมคนที่หุ่นดีแต่ตอนนี้โดนบูลลี่จนถึงขนาดว่าเรารับตัวเองไม่ได้อะรับความรู้สึกแย่ๆไม่ได้ตอนนี้น้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้นแต่เราจะทำยังไงได้เราก็ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้เพราะว่าการที่รับตัวเองได้นั่นคือความสุขที่ดีที่สุดที่เราจะมีความสุขได้นะคะดังนั้นก่อนอื่นเนี่ยจงรับตัวเองให้ได้นะคะกูก็ต้องอยู่ในร่างนี้แหละถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเราก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าแพมรู้สึกว่ามันไม่โอเคเราก็จะต้องพัฒนาตัวมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้เนี่ยเอาตรงๆเครียดจนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะคะกระเทยไม่เคยพอใจอะไรเลยค่ะด่ากูอยู่นั่นแหละด่าทุกวันนะคะต่อจากนั้นค่ะติดขนตาชิชิค่ะเป็นขนตาขนทำไมลูกมิงแท้นะคะ 3D Full HD นะคะติดไปเลยค่ะแปะไปนะคะถามว่าแบรนด์นี้เนี่ยใครๆติดก็เป็นได้นะคะปลุกความเป็นรีในตัวคุณ <laughs> นะคะติดไปเลยค่ะเฮ้ยพอติดแล้วตาเฉียวขึ้นเยอะนะคะ Froggy Eye ก็มานะคะ Frog ที่แปลว่าจิ้งจอกนะไม่ใช่แปลว่ากบ <laughs> นะคะ ทากาวให้หมาดก่อนนะคะแล้วก็ใช้แหนบคีบระวังอย่าให้แหนบโดนกาวนะคะเดี๋ยวจะชิบหายไปหมดนะคะ ต่อจากนั้นเรามาใช้ดินสอเขียนขอบตาไว้สีน้ำตาลเข้มนะคะเฮ้ยน้องเขาจะปากกระจับจุ่มจุ่มจิ้มจิ้มหน่อยอ่ะ เขียนให้สูงนะคะน้องจะได้แบบปากจิ้มลิ้มให้ปากตุยๆทำไปทำมาน้องเขาตุยสวยแต่เราตุยมันโดนตบ <laughs> ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วขอแค่ว่าส่งพลังงานบวกให้น้องแอนกันนะคะ เชียร์กันไปเลยค่ะก็เชียร์ไปเลยสิคะเอาไว้ถึงมงไปเลยค่ะถ้าไม่ถึงมงก็มงเท่งมงมงเท่งมงนะคะใช้ศรีจันทร์รุ่นนี้ซึ่งเขาเลิกผลิตไปแล้วนะคะ ทาทับไปค่ะเพราะการจะทาอากเตยแล้วสวยเนี่ยเราก็ต้องมีขออากนะคะ เอาตรงๆเหอะทำอะไรกระเทยก็ไม่เคยพอใจจะโดนติจะโดนว่าทุกอย่างแต่อยู่ตรงเนี้ยติอยู่เรื่อยแหละเขาบอกว่าติเพื่อก่อติเพื่อก่อติจนกูจะผูกคอตายอยู่แล้วนะคะช่วงที่แบบว่าติจนเป็นโรคซึมเศร้าเอาง่ายๆเถอะโดนกระเทยด้วยกันเนี่ยแหละบูลลี่แล้วถามมีความสุขไหมทุกวันนี้มีความสุขเพราะเราทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะยาความดันยาซึมเศร้าเราก็ต้องกินอยู่เราก็จะร่างใหญ่ตัวใหญ่นะคะถามว่าเราก็มีชีวิตคู่ที่ดีมีอะไรหลายๆอย่างที่ดีกับพวกคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักของเราที่แบบว่าคอยสนับสนุน MadamPam อยู่ตลอดนะคะ รักในความเป็น MadamPam มาถามหน่อยถ้ากูไม่ทำหัวทุยเดี๋ยวคนจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> เรามาใช้สีส้มของมิเล่นะคะเป็นสีเบอร์อะไรวะมองไม่เห็นเลยค่ะ03นะคะเบอร์03ฝาสีเงินนะคะไปที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะถ้ายังมีขาย <laughs> แต่รุ่นนี้น่าจะมีขายรุ่นใหม่อันเนี้ยฮ่าฮ่าอายสีช่อ ตุยให้สุดเลยค่ะและต่อจากนั้นนะคะเรามาใช้ hair shadow ค่ะเพราะวันนี้เราจะรวบผมถูกไหมคะแต่หน้าผากเนี่ยไม่รอดนะคะด่างใช่ <laughs> เมื่อวานสระผมเอ้ยไม่ใช่ล้างหน้าแล้วก็ถูถูไปที่ชามผมสรุปกะว่าจะเก็บไว้สัก2วันหมดแล้วค่ะไม่เหลือนะคะถมไปก่อนค่ะดูนะคะสำหรับใครที่ผมบางผมน้อยนะคะเราก็ถมไปเลยนะคะ1ชิ้น300 บาท hair shadow แบรนด์อะไรคะ MadamPam นี่ทำมาแล้วแบรนด์ MadamPam ถามถ่ายได้ไหม เหลือเต็มบ้านเลยนะคะอยากได้ก็ซื้อนะคะเป็นกำลังใจให้น้องแอนชิลีกันด้วยนะคะแอนชิลีสกอตคาเมสนะคะ จัดไปเลยค่ะ น้องแอนเหรอเปล่า hair shadow MadamPam 1ชิ้น300 บาทนะคะ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะเอาจริงๆเนี่ยคลิปนี้เนี่ยจะเผยแพร่วันจันทร์ 10 ถึง 11 โมงเช้าก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าน้องแอนจะได้มงไหมแต่ที่รู้ๆ MadamPam ก็ลุ้นนะคะ ให้มงเป็นของคนไทยสักทีนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเราสวยในรูปแบบของเราและสวยดูดีในแบบของเราค่ะไม่ต้องเลียนแบบใครดู MadamPam สิคะเอ๊ะแต่ตอนนี้กูกำลังเลียนแบบ <laughs> น้องแอนชิลีอยู่และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจงอยู่กับตัวเองให้ได้และมีความสุขกับร่างกายของตัวเองที่สุดค่ะสวัสดีค่ะ Thailand.